ข้อ 5 จงหาปริพันธ์ อินทิเกรต1ส่วน3บวก2 cos x dx ขั้นแรกเราก็จะให้ z เท่ากับแทน z ส่วน2จะได้ x เท่ากับ2 arc tan z เราก็ได้ dx เท่ากับ2 dz ส่วน1บวก z กำลังสอง จาก cos x เท่ากับ2 cos กำลังสอง x ส่วน2ลบ1จะได้เท่ากับ2 1ส่วนรูท1บวก z กำลังสอง ลบ1ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ2 z กำลังสองลบ1เท่ากับ1ลบ z กำลังสองบวก1บวก z กำลังสอง จากนั้นเราก็เริ่มอินทิเกรตก็คือ1ส่วน3บวก2 cos x dx จะได้เท่ากับอินทิเกรต2 dx 1บวก z กำลังสอง ก็คือตัวนี้ บวกกับคูณกับ1ส่วน3บวก2วงเล็บ1ลบ z กำลังสอง ส่วนด้วย1บวก z กำลังสองวงเล็บใหญ่ จากนั้นจะได้อินทิเกรตก็คือ2ส่วน1บวก z ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนคูณด้วย1บวก z กำลังสอง5บวก z กำลังสอง dz จะได้เท่ากับ อินทิเกรต2ส่วนด้วย5บวก z กำลังสอง dz จะเท่ากับ2อินทิเกรต1ส่วน z กำลังสองบวก รูท5ทั้งหมดกำลังสอง dz จะได้ 2วงเล็บเอาดึง 1 ส่วนรูท5ออกมา แล้วก็ arctan ใช้สูตร จะเป็น arctan z ส่วนรูท5บวก c จากนั้นจะได้เท่ากับ 2 ส่วนรูท5 arctan เหมือนเดิม แล้วก็เป็น tan x ส่วน 2 ส่วนด้วยรูท5บวก c นี่คำตอบของข้อ 5 ค่ะ